ตามาจีกัดดาดโปดิจาดกาดาฮา เซเดเด นี่เราก็กำลังจะไป ที่คำพม่านะครับคำพม่าก็หมายถึง เต็นท์เนี่ยฮะเต็นท์ดีๆบ้านเรานี่แหละครับคุมนะครับเป็นน่าจะเป็นมุ้งหนานะครับ ก็คำพม่านะครับ เยอะนะครับ ข้างในก็จะปลูกพวกพืชผักนะครับ เป็นแตงเป็นเมลอน แล้วแต่ฤดูกาลนะครับ วันนี้ก็จะมาอู้กำเมืองนะครับ โอ้อาราไบเองเนี่ยมาหลายคนเถอะบุตร <laughs> อาราไบหมัวเขียวด้วยพี่น้อง พี่เอ45อันนี้แรงงานนะครับ
มีแรงงานผู้เดียว
แรงงานผู้เดียว
หัวคนป่านี่แหละพวกนี้
ภาษาอู้กับเมืองวางไหนกันนะเร็วๆอ่ะ อีไก่
เว้ย
ฮะ
อีกะมาขนาด
ไม่ อะไรนะ มอด
เอาเตรียมตัวเร็วเร็วไป
ไก่โวยอะไรล่ะ
ผมบ่มีหูด้วยนี่
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย อุ้ยจะออกคลิปเนี่ย อันนี้ปูผ้า ยางนะครับ เอ้าไอ หัวหน้านี่ ปุ๋ยตากหัวคนปลาไม่เหรอตัวนี้
มาแล้วมาแล้ว
โอ้เฮ็ดดีเนาะพูดอ่ะ อันนี้ก็สำบายครับโคตรดิ จากมือละ 2-3 พันมายืนถ่ายคลิปเล่นเซ้ย
เอ้ามันคือว่ามีหู
อ๋ออันนี้เขาต้องฮอตหมุนเนี่ยปาดเองอ่ะ
อีกาอุกนัด
แม่นบ่
เออ
มันผิดผืนเนอะกู้มาไหม
อีหลี อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันผิดผืนแล้วเนี่ยกู้มากู้มา
อันนี้มันต้องพูดเลยนี่ อันนี้เขาจะปู
เอาดินใส่มุมนั้นด้วย ปัญหาแมลงเข้าข้างล่าง
บ่แม่นดอก
มาแม่นดอก เนี่ยซุปหนึ่งก็คือว่าเครื่องมือไปซุปหนึ่ง
แล้วแต่หน้างาน ตามาจีกัดดาดโปดิจาดกาดาฮา เซเดเด โอ้ย เอากบดินสองคนพี่น้องหัวหน้าโต๊ะมันคนดึง โอ้งานชิวๆตัวนี้ว่ามันเล่นของแค่น้อย
อีกาเหมาะขนาด
อีกะโมกระดันโอ้ อีกะ อีกะโมกระดันแปลว่าอะไรวะ
นี่ละแซ่บหลาย
โอ้เสียบหลายสุดเลย
ย่ำดึงกระบอกได้เนี่ย แบบใดเฮ็ดจังไหนจะค่อยเนียน
ดึงก็ได้ยะจัน เอาตีนยันเราก็ดึงให้มันตึงๆก็ได้ ดึงพัด
โอ้ ตึงแล้วตึงแล้ว Go go home
ของเฮาคือกันเด้ออันมัด
ต้องรูต้องให้มันมีสายยางโผล่อย่างนี้นะครับ
ย่ำนั่นพยายาม ออกมาข้างๆมันก็ขึ้นมาใหม่
เวลาน้ำหยดมันก็จะได้เจอ อีกโมกนัดจวด สวัสดีครับทอมมี่เชเกลนะครับจะพามาเบิ่งระบบน้ำ ของประเทศอิสราเอลนะครับ อันนี้เป็นระบบเมนหลักนะครับที่สูบมาจากคลองส่งน้ำเป็นอุโมงค์นะครับขนาดใหญ่เลยห่างจากนี้ประมาณ5 โลนะครับ ผู้ดูแลนี่เพิ่นบอกฟังนะครับ เดี๋ยวจะเบิ่งเขาการต่อเขาใน โรงเรือนนะครับค้ำพม่านะครับเขาเรียกเอิ้นค้ำพม่านะครับคือโรงเรือนแหละครับ กลางมุ้งนะครับ ก็จะต่อเขาไปเมนหลักแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นโรงเรือนขนาดใหญ่ อันนี้จะปลูกแตงนะครับ แตงตามบ้านเฮานี่แหละครับแตง ครับ บางทอเขามาสินะครับก็มาต่อเขา จุดของงอนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดินสายเม่นลักไปนะครับพูดอยู่ไปฮอดคนที่ยืนอยู่พุ่นล่ะ ครับแล้วก็จะมีสายน้ำหยดขนาดเล็กนะครับ ว่างอยู่ใต้สายยางนะครับเป็นสินคู่ มี2เส้นนะครับ นี่ฮะจะเห็นอยู่โพยุงสายยางนี่ครับจะว่างคู่กันไปนะครับ ยาวไปพุ่นนะครับจนสุดแล้วก็ไปพับปลายสายไว้ ที่นี่มื้อนี้นะครับงานของ ทอมมี่เชเกลนะครับก็จะสังเกตว่า ตรงไหนมันหัวนะครับ จะใช้อุปกรณ์นี่ตัด สายที่มันหัวออกนะครับ แล้วก็ต่อด้วยตัวนี้นะครับ เสียบไป2ทางนะครับ เป็นสลักแบบนี้นะครับ ตอนนี้ปล่อยน้ำเขาในระบบแล้วนะครับมันก็ดังจืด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 อยู่นะครับน้ำพุ่ง เดี๋ยวจะย่างหาเบิ้งนะครับว่าจุดใดมันหัว ก็จะซ่อมแต่ว่าจุดใดที่เป็นน้ำหยดธรรมดาก็บ่ได้เฮ็ดนะครับ ทีมงานส่วนหนึ่งมันกับปูพยางนะครับ ครับผมไปเบิ่งกันได้ครับ เดี๋ยวหาก่อนนะครับจุดหัว นะครับอุปกรณ์ อากาศภายในก็ตอนเช้าบ่ทันร้อนนะประมาณ8 โมงกว่าถึง9 โมงนะครับตอนนี้ อุณหภูมิก็ปกตินะครับ บ่ร้อน มันจะไปร้อนประมาณช่วง9 โมงครึ่ง นะครับเป็นต้นไปจนถึงเที่ยง นี่ครับเดี๋ยวฟังเสียงน้ำ นะครับเสียงน้ำมันจะดังใต้นี่แหละ อันนี้มันเป็นน้ำหัวนะมันเป็นน้ำหยดพุ่งออกสิ แต่หัวมันต้องแตกพุ่งออกเป็น น้ำพุเลยนะครับอันนี้ บ่เข้า เกณฑ์ในการที่จะต้องซ่อมนะครับ นี่แหละครับพี่น้องมันคือจุดน้ำแตกนะครับนี่อันนี้แตกนะครับบ่แม่นหยดเวลานั้นเขาก็ตัดนี่ นะครับใส่กรรไกรนะครับแบบนี้ ตัด หนีบกึ๊บนี่เห็นนะครับ ก็จะไหลออก ทีนี้เขาก็จะใส่ระบบ นี่นะครับเป็นขอดสองทางนะครับแบบนี้ เสียบ ดันเข้าไปเลยนะครับ ดันเข้าไปแน่นๆปั๊บแล้วก็เอาทางนี้นะครับ ไม่ต้องหาแนวต่อยากนะครับ ไม่ต้องหาท่อต่อยากคือมันเป็นตัวที่เชื่อมพอดีนะครับดันเข้าไปเลย ปั๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาไว้ใต้ผาแล้วก็คุ้มไว้ เวลาสังเกตว่าหัวบ่หัวกับฟังเสียงเอานะครับ ครับอีกจุดหนึ่งนะครับประมาณนี้ กรรไกรตัดนะครับจุดมันแตกนะครับนี่ นี่เป็นน้ำหยด นี่แหละพี่น้องค่าจ้างมื้อละ ประมาณ 2,000 บาทนะครับเทศโอเฮ็ดหยังแล้วกับ ได้หลายกว่านี้ไปหน่อยนึงนะครับ ตาย ครับผม ใจเย็นครับใจเย็นน้ำแตกพวยพุ่ง เปียกก้อนหำม่อนยอดเราไปเนี่ย เอาละเอา เอ๊ะเป็นยังวะ เขียนถุงมือดีป่ะ โอ้ได้ โอ้ มันบ่เข้ามันไข่ นี่แหละครับพี่น้องเช็คน้ำหยดอันจุดดำๆว่ามันขวยหมดด้วยนั่นน้ำมันหยดใส่ ถลายซีซีเนี่ยแสดงว่าซ่อม ทอมมี่เช็คเกลจะไปซ่อม อันนี้ทีมงานนะครับหมวกเขียวนี่เป็น supervisor บริหารจัดการเองนายจ้างโมยูครับมื้อนี้เรา ไปธุระพวกผมก็ทำงานอย่างขมักเขม้น เลยถ่ายวิดีโอไว้ถ้าเบิ้งบ่องมันหยุดนะพี่น้องมันจะเบิ้งง่ายคือขวยมดแดงอย่างแหละ ถ้าไหนน้ำไหลอาบแสดงว่าหัว ผมก็จะไปซ่อมนี่นะครับ หัวหน้าโต้งตกก้าบ่ครับ ลากไม่ตกก้าบ่ น่าคือเถอะ
ครับไอ้ ม็อบก้าครับม็อบเขา
โอ้มอบเขา
ครับ
โอ้สบายเนาะนี่เนาะเคลียร์ดินใส่ผาสิน่ะ เอาเป็นเอาเนาะเงินเนาะ
ไอ้เงี้ยหามเปียกนี่แหละ
เฮียหำเปียก
ครับ
โอ้ดีแล้ว อย่างน้อยก็ได้ออกกำลังกายจุดซ่อนเล่น เอาแท่งนั้นคือมีสองคนน่ะนะ
ผู้หนึงเงินติดดากกระเทยครับ
<laughs>
จมปวดปวดอยู่นั่น
ใจเย็นครับใจเย็นถ้ามีเช็คเกลตรวจสายน้ำก่อนจักหน่อยครับ
เห็นดากดีก็มูก็พวกกันวะ
บ่ละ อันนี้รถประจำตำแหน่งทีมงานเช็คเกลนะครับที่ไอซี15รุ่น12 13บินวันที่8กรกฎาคม เฮ็ดงานมือแรกว่ามันสิสลบพี่น้อง ผ่านแล้วรอดแล้ว ปลูกแตงครับพี่น้องเอาแตงไปตำเด้อ งานดีครับงานสบาย นี่แหละครับก็สิไปตรวจสอบนะครับ อันไหนไม่หัวก็สิเฮ็ดซ่อมปะให้เบิ่งนะครับ ก็สิย่างไปสุดพุ่นแล้วครับพี่น้องเสร็จแล้วก็สิมาซอยอ้ายเราสองคนนี่ครับ ครับผม นะครับเช็คระบบน้ำนะครับถ้ามันแตกเป็นจังซี่นะครับ แต่ถ้ามันหยดมันก็จะบ่มีหยังออกมานะครับ มันก็จะนิ่มๆนะครับ อันนี้พอท่านปูผ้ายางก็จะง่ายนะครับแต่การเช็ค ช่วงต้นคลิปนี่ก็จะเป็นแบบว่าปูไปแล้วนะต้องเช็คที่หลัง เพราะว่าเพิ่งทดสอบระบบน้ำนะครับ เนี่ยมันก็จะสเปรย์ออกมาแตกทีนะครับ ก็ต้องตัดออก ตรงที่เพิ่นจ่อไว้นะมันจะเป็นแข็งๆนะครับ ตรงนี้เขาต้องตัดออกตรงนี้ กับตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่อุปกรณ์นะครับ ที่ผมเคยเฮ็ดในเบื้องนะครับ ใส่เข้าไป พูดนะทีมงานกำลังจะปูมาเรื่อยๆนะครับ ผมก็สิเช็คระบบน้ำไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ครับผม